อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเริ่มต้นการถอดรื้อ หน้ากากเดิมๆนะครับแล้วก็วิทยุเครื่องเดิมของรถ Honda City นะครับปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องถอด อ่าเปิดเก๊ะมานะครับ เปิดที่เก็บของมาแล้วก็ถอดชิ้นนี้นะตรงนี้เราสามารถใช้มือเปล่าได้นะครับก็คือจับด้านล่างนะครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะก็จะมีกิ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าตัว จากนั้นนะครับเราก็ต้องถอดชิ้นตัวนี้นะเพราะว่าชิ้นข้างเนี่ยมันไป ขบตัวขอบตัวสีเทาอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ผ้านิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับมันก็จะมีปลั๊ก ต่างๆแล้วก็มีช่องต่อลมนะ จากนั้นนะครับเราก็ถอดชิ้นคิ้วคิ้วสีเทานะครับนี้เราก็สามารถจะดึงออกมาได้เลยนะ ก็ แบบนี้นะครับ ก็จะมีกิ๊บอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นกิ๊บตัวล็อก จากนั้นนะครับเราก็ต้องถอดตัวแผงปรับแอร์นะครับ ซึ่งแผงนี้อาจจะคมนิดนึงนะครับใช้ผ้ารองมือนะครับ ก็ดึงออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก ก็จะมีกิ๊บอยู่หกตัว นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องถอดน็อตเบอร์แปดนะครับ หรือหัวไขควงแฉกเนี่ยจำนวนสองตัวนะครับที่อยู่ด้านล่าง ผ้าเนี่ยเราคุมหัวเกียร์ไว้ก่อนนะครับป้องกันนะครับบางที อาจจะเผลอ ตัวเครื่องนะครับลงไปหาหัวเกียร์ได้ เราถอดน็อตนะครับโดยใช้บล็อกเบอร์แปดนะครับหรือว่าไขควงแฉกก็ได้ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถจะถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับเราก็จะเจอปลั๊กต่างๆนะครับก็จะมี ตัวปลั๊กไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กเสาอากาศ เอฟ เอ็ม นะครับ มีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟของจอนะครับแล้วก็มีปลั๊ก เอ่อ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีปลั๊กเป็นอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับที่เราจะเสียบต่อตรงรุ่นเลยนะครับ มีปลั๊กไฟปลั๊ก ยู เอส บี นะครับแล้วก็ ปลั๊กต่อสายอากาศนะครับอ่า นี่นะครับเรามีมาครบนะครับ ก็จะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับ แล้วก็ระบบเดิมรถเนี่ยใช้งานครบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ ขั้นตอนที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเริ่ม การใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ